เดี๋ยวนี้มาดู D-Max 1.9 นะครับ มาจัดชุดโปรโมชั่นเทอร์โบพร้อมจูน remap นะครับ เป็น FLEX ใบแดงนะครับตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ 10,000ถ้วนนะครับ พร้อมติดตั้งสายน้ำมันครบนะครับ พร้อมจูนเก็บ remap ให้ด้วย เดี๋ยวคราวนี้ไปดู feel กันว่าใส่แล้ววิ่งแรงแค่ไหน boost เท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปลองกัน หลังจากติดตั้งแล้วมาเดี๋ยวลองดู feel กันว่า FLEX ใบแดงตัววีดจะแรงขนาดไหน แต่คันนี้เน้นใช้งาน boost ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียน เดี๋ยวขนมลูกหกนะครับ นี่แบบไม่มีควันเลยนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานไม่เอาควัน มาเดี๋ยวไปลองฟังเสียง วีดกันดูนะครับว่าวีเทอร์โบมัน ดังแบบไหน เดี๋ยวมาลองฟังเสียงวีเทอร์โบกันดูนะครับ เสียงเพราะ หยอกหยอกกันมาจริงละ